อยู่ที่สถานีสวนสนประดิพัทธ์นะฮะถ่ายจากขบวนรถธรรมดาที่สองหกสองนะมาชมขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ที่สี่สิบสุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัตรกันนะตอนนี้มาแล้วนะเดี๋ยวถ่ายทีตอนรถเข้าเลยนะ มาแล้วนะ แล้วเปิดไฟมาแล้วนะ สว่างจ้าเลย มานะ แล้วนะครับเดี๋ยวจอดสถานีหัวหินและสถานีเพชรบุรีแล้วจะผ่านจะผ่านสถานีหนองแก เป็นสถานีถัดไปตามลำดับนะฮะ